สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุปัญญากนกทองสวัสดิ์ผู้ก่อตั้ง ITC Industrial Training Consultant หน่วยงานของเรานะครับ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการ ให้คนที่หางานเข้ามาหา หรืองานที่หาคนเข้ามาจอยกัน เป็นการเชื่อมโยงระหว่างสองหน่วยเข้าหากัน เป้าหมายก็คือให้ทุกคนสร้างตัวตนเป็นคนเงินเดือนแสน วันนี้ขอแชร์ประเด็นนี้ครับ ปวส ป.ตรี เงินเดือนแสนก้าวอย่างไรให้ไปถึงแน่นอน แล้วปวชมันหายไปไหนนะ จริงๆก็คือแนะนำว่าปวช มันก็คงรวมอยู่กับปวสนั่นแหละ ถ้าจะพูดกันแบบตรงๆแล้วก็คือว่า คุณจบปวช ทำงานไปสักปีสองปีก็ไปเรียนต่อปวส มันก็อยู่ในขอบข่ายของปวสนะ หรือไม่ก็ คุณจะไปเรียนป.ตรี มันก็ไปอยู่ในขอบข่ายของป.ตรี เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เอ่ยถึง ปวสหรือป.ตรี ทำไมผมถึงเปรียบเทียบสองประเด็นนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำถามถามว่า สายอาชีวะกับสายอุดมศึกษาอันไหนมันน่าเล่นกว่ากัน แต่ผมบอกได้เลยครับว่าสอง ทิศทางนี้ เงินเดือนแสนรายรับต่อแสนเนี่ย เดือนละแสนนี่ ปกติคนเราทำงาน สี่สิบ ปีประมาณนั้น คุณไปถึงได้แน่นอน ทำไมถึงพูดเดือนละแสนนะ ในประเทศของเราเนี่ยมีคนอยู่ สิบสี่ ประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า ล้านคนที่ทำงาน ในภาคอุตสาหกรรมในโรงงาน แล้วก็คนที่มีรายรับเงินเดือนแสนเนี่ย ถ้าไปดูสถิติแห่งชาติของประเทศไทยนะ ประมาณปีละล้าน ล้านสองเนาะ ประมาณนั้น มันจะมีแค่ประมาณแสนกว่าคนถึงสองแสนอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ ไม่เยอะเลย มีจำนวนคนนิดเดียว จากคนถ้าตีว่า สิบสี่ ล้านคน อ่า ให้เต็มที่เลย มี สองแสน คนที่ได้รายรับ เกินเดือนละ หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ก็นิดเดียว ถ้าเทียบกับประชากร หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ย โอ้ ก็ยิ่งน้อย แต่ ประเด็นของเราที่จะพูดถึงก็คือว่า ก้าวอย่างไรให้ไปถึงแน่ๆ เงินเดือนแสนไม่ว่าคุณจะปวสหรือป.ตรีเนี่ย จริงๆทำได้ครับ อ่า เข้าเรื่องเลยว่า จริงๆถามว่าทำได้ยังไงบ้าง ผมอยากจะพูดว่างี้ครับ ใครๆก็ไปถึงได้ ช้าเร็ว แตกต่างกัน แล้วแต่ตัวบุคคล คุณกล้าไหม ผมขออย่างเดียวครับ กล้าไหม ตั้งเป้าหมาย คำว่าตั้งเป้าหมายเนี่ยก็ต้องทำจริงด้วย ก็คือเลือกที่จะทำให้มันไปสู่เป้าหมายได้ไม่ใช่เออฉันตั้งเป้าหมายฉันจะเอาเงินเดือนแสนไว้ทั้งชีวิตอะเฉลี่ย เพราะคนที่ได้เฉลี่ยเงินเดือนแสนทั้งชีวิตเนี่ยปีหนึ่ง ก็ล้านกว่าบาท สี่สิบปีของการทำงานก็ประมาณห้าสิบล้าน ถ้าใครไม่ถึงตกหล่นไปอาจจะสี่สิบกว่าล้าน หรือใครที่ได้เกินกว่า ห้าสิบหกสิบ ล้านอันนั้นก็ว่ากันไป แต่แนะนำว่าคุณต้อง กล้าที่จะตั้งเป้าหมายอันนั้นคือความหมายของผม ตั้งเป้าหมายแล้วก็เลือกเดินครับ แล้วก็ดูซะว่าวิธีการเนี่ยเขาเดินยังไง ต้องรู้วิธีการ ว่าเดินเนี่ยให้มันถึงกันเดินยังไง เดินไปดุยๆทำงานไปเรื่อยๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ถึง แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน รู้หาวิธีการ เป็นการแนะนำ จากคนที่เดินผ่านช่องทางแบบนี้มา เป็นผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มคนจำนวนไอ้แสนกว่าคนสองแสนคนนั่นแหละ แล้วก็มีคนไม่น้อยที่เดินได้ดีกว่าผม หรือเดินได้ด้อยกว่าผมมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราเรามาแชร์กันว่าเอ๊ะเผื่อคนรุ่นหลังเนี่ยเขาอยากจะเดินตามไปเขาเดินยังไงบ้าง อันแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำ การที่เราจะเลือกเข้าไปทำงานกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งที่จ่าย เงินเดือนเราเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจ่ายในทุกธุรกิจ โรงงานปลากระป๋องโรงงานน้ำปลา โรงงานมาม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะไม่มีก็ไม่ได้เราก็อยากกินเหมือนกันเนาะ แต่ถามว่ามีคนที่ได้เงินเดือนที่เป็นแสนขึ้นเนี่ยมีไหมผมว่ามันก็ต้องมีแหละ แต่จำนวนเท่าไหร่อ่ะจำนวนกี่คนในนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นธุรกิจในเชิงลักษณะเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ สิ่งที่เราจะต้องเลือก ผมยกตัวอย่าง คุณเจาะน้ำมัน สำรวจปิโตรเลียมอะไรกลุ่มนี้แล้วก็เอามากลั่น refinery มีธุรกิจที่ต่อเนื่องมาอีกก็กลุ่มปิโตรเคมี เอาแก๊สมาปั้นเป็นเม็ดพลาสติก เอามาหล่อมาอะไรกลุ่มนี้มาทำ โรงไฟฟ้า ที่จ่ายกันเยอะๆมีครับพวกนี้กำไรเยอะ ทำงานลงเขาเรียกอะไร offshore onshore ชายฝั่งอะ คือไอ้กลุ่มกลุ่มที่มันทำงานกับหรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติ ที่พูดดูเหมือนกับจะน้อยนะครับความหมายมันเนี่ยมันมันมีคนหลายแสนคนในกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้ถามว่าปัจจุบันอยู่อยู่ที่ไหนเยอะ อยู่ในโซนระยองเนี่ยเยอะมากครับ ถ้านึกไม่ออกไปไหนดีว่าที่อาจารย์พูดพูดอยู่เนี่ยก็แถวแถวระยองนี่แหละเลยอะ แถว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 ระยองเนี่ย แล้วปัจจุบันนี้ยิ่งจะหาได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเรามี อี อี ซี ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่ ระยองชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วครับ มันกำลังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มธุรกิจที่ใช่มันจะอยู่แถวๆนี้ ถ้ามองง่ายๆ เอออาจารย์มองยังไงมันใช่ไม่ใช่ ถ้าองค์กรไหน ที่จ่ายคุณ สองสามหมื่นบาทในตอนเริ่มต้นสำหรับคนที่จบปวสหรือป.ตรีเนี่ย จ่ายคุณสักสามหมื่นสี่หมื่นในตอนเริ่มต้นเนี่ย อันนี้มันถึงแน่ๆเงินเดือนแสนเฉลี่ยเงินเดือนแสนเนี่ยไม่ได้ยากอะไรครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกธุรกิจเลือกบริษัทที่มันใช่ แล้วก็เดินเข้าไป แล้วมันเดินเข้าไปยังไงอ่ะ คุณต้องเตรียมตัว เตรียมตัวที่จะสอบ สอบเข้าทำงาน วิชานี้เป็นวิชาที่มันมันสำคัญ มันยาก แต่มันคุ้มค่าสุดๆ คุ้มค่าสุดๆ ในบรรดาที่คุณเรียนมาทั้งชีวิต ผมให้คำจำกัดความแบบนี้เลยนะครับ มันคุ้มค่าสุดๆ การทำข้อสอบ การสัมภาษณ์ ถ้าคุณเตรียมตัวดีเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งมันนำมาซึ่งพูดว่าเงินมูลค่าที่มันทำให้คุณเนี่ยหลายล้านบาท เพราะฉะนั้นน่าลงทุนไหม น่าลงทุนมากกับเวลาที่ต้องจ่าย คุณต้องไปสอบข้อเขียนให้มันแจ๋วๆ คุณต้องไปสัมภาษณ์ให้มันแจ๋วๆ ห้ามทำเล่นด้วยนะครับ ห้ามทำเล่น องค์กรแบบนี้ผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยให้โอกาสคนหลายครั้ง นี่คือสิ่งที่คนไม่ค่อยพูด วันนี้พูดแล้วนะ จำประเด็นนี้ไว้เลยครับ น้องๆ ลูกๆ หลานๆเนี่ยจำประเด็นนี้ไว้เลยว่า เขาไม่ให้โอกาสคุณหลายครั้ง เวลาที่คุณเข้าไปสัมภาษณ์กับงานบริษัทเกรด เอ เนี่ย เขาจะ record ไอ ดี สิบสาม หลักของเราไว้ ไอ้บัตรประชาชนน่ะ เขาเขาจะบอก เขาจะจำตัวเลขเนี้ยอยู่ในระบบเขา พอคุณสอบไม่ผ่านปุ๊บ เขาไม่ให้คุณสอบอีกแล้ว เขาไม่ได้แรงน้ำใจเนี่ยครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเวลาดูคนเนี่ย ดูศักยภาพของมนุษย์ มันดูไม่ยากขนาดนั้นเนี่ย เพราะว่าถ้าคุณสอบผ่าน คุณมีแรงกิ้งอยู่ประมาณเนี้ย คุณมีความรู้ความสามารถอยู่ประมาณนี้ สี่เดือนคุณจะมาใหม่ มันก็ไม่เก่งขึ้นเท่าไหร่หรอก แต่คุณลองดูคนที่นั่งสัมภาษณ์คุณ เขาสัมภาษณ์คุณอยู่กี่คน ค่าใช้จ่ายในการสัมภาษณ์วันนั้นเขาตกเท่าไหร่ ถ้าเงินเดือนคนหนึ่งเขาอยู่แสนห้าสองแสนยังไง เอาแบบธรรมดาเลยอะ ลูกพี่เขาที่เขาถามคุณอยู่ มาอยู่สี่ห้าคน วันหนึ่งเขาตกไปหลายตังค์ที่สัมภาษณ์คุณ เขาไม่ทำเล่นครับ เพราะฉะนั้นน้องๆ ลูกๆหลานๆที่เข้าไปสัมภาษณ์งานต้องจริงจัง ต้องจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นข้อเขียนหรือการสัมภาษณ์ แล้วที่เด็ดกว่านั้นอีกนะครับ บางครั้งในกลุ่มเดียวกันเนี่ย ในกลุ่มบริษัทเดียวกัน เขา ดูของในเครือเดียวกันเนี่ย บริษัทกคุณไปสัมภาษณ์แล้วบริษัทขอคุณยังไม่สัมภาษณ์เลย แต่บริษัทขอไม่รับคุณเข้า สัมภาษณ์ไม่พิจารณาจริงๆเขาดูแล้วนะครับเขาเห็น ไอ ดี สิบสามหลักคุณแล้ว มันก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมคนบางคนบอกโอ้อาจารย์ผมยื่นใบเรียกอะไรใบสมัครถ่ายรูป เป็นร้อยๆอ่ะแล้วส่งแหลกลานเลย ผมไปหาสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆบางทีมาพอมาปรึกษาไปดูพระเจ้าคุณพลาดเยอะเลยนี่ คุณไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยคุณไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย อันแรกนะครับเลือกบริษัทให้ถูกให้ใช่ธุรกิจที่ถูกที่ใช่คุณเดินเข้าไป ทำการสอบให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในชีวิตเท่าที่คุณเคย ทำมา รายรับมันจะบอกกับการทำงานในส่วนนี้ มันจะบอกว่าคุณลงทุนแล้วมันคุ้มไม่คุ้ม อันที่สองครับ อันนี้ถ้ายังไม่ได้เรียนนะ เอาเป็นว่าลูกๆหลานๆถ้ายังกำลังเรียนอยู่เอ้ย กูอยู่ปวชแล้วเนี่ยผมอยู่ม เรียกอะไรมปลาย ผมจะไปทางไหนดี ซึ่งมันไปได้ทั้งปวสและก็ปตรี ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่า เกรดเนี่ยสำคัญโคตรโคตรในการเข้างานใหม่ สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปอันนี้คือยึดยึดกันอยู่ประมาณนะครับบริษัทกลุ่มเกรด A ในบ้านเรานะ ถ้าต่ำกว่านี้คุณอาจจะเก่งหรือไม่เก่งไม่รู้แหละแต่เขาไม่ให้คุณเขียนใบสมัครอะ ไม่ให้คุณกรอกใบสมัครไปว่าคุณถูกตัดโอกาสไปแล้ว บางคน ผมเล่าบางอย่างให้ฟัง ผมเจอลูกศิษย์คนหนึ่ง เรียนวิศวะ วิศวะใน top five ของประเทศ เกรดอยู่ประมาณ สองจุดสี่ เศษๆแล้วเขาก็ออกมา มาเรียนอาชีวะ เอกชนด้วยผมเคยสอนอาชีวะเอกชนครับ เอกชนผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถึงออกจากวิศวะมาเรียนก็ไม่มีตัวไหนตกนะแต่เกรดไม่สูง เขาก็บอกว่าอาเขามีเป้าให้เขาเขาได้เงินเดือนแสนเฉลี่ยเงินเดือนแสนเหมือนที่ผมพูดเนี่ยแหละเลย ถ้ามึงอยากได้เงินเดือนเยอะด้วยมึงต้องทำเกรดให้เกิน สองจุดเจ็ดห้า อันนี้มึงไม่ถึงแน่ๆ เขายอมกลับออกมาเรียนปวสครับ เพื่อให้เกรด สองจุดเจ็ดห้า เพราะเขารู้แล้วช่องทางเขาปิดไปแล้วในการที่จะเข้าบริษัทเกรด A เรียนวิศวะไปสองปีออกมาแน่นอนคุณเรียนได้เกรดสวยเลย ปกติเขาก็เป็นคนนิสัยที่ใช้ได้ พอเขาเข้าบริษัทเกรด A ได้แล้ว เงินเดือนอยู่ประมาณสักสี่ห้าหมื่นเนี่ยแหละช่วงที่เขาหายไปที่เรารู้ครั้งสุดท้าย พอถามหลานผมมีคนหนึ่งที่เขาเป็นเพื่อนกัน เขาบอกอ๋อพี่เขาจบวิศวะแล้วเขาไปเอาทีหลังครับ แต่นั้นเขาเข้าบริษัทเกรด A ได้แล้วนะ เนี่ยมันก็คือว่าเกรดมันสำคัญมากๆในการที่จะเดินข้ามผ่านกำแพงบางอย่างไป เลือกเรียนปวสหรือปตรีก็ได้ที่มัน ตอบโจทย์ของคุณ แต่ทั้งสองอันนี้ผมบอกกันเลยว่า หัวข้อเราที่เราจั่วขึ้นมาก็คือก้าวอย่างไร เงินเดือนแสนเนี่ยก้าวอย่างไรให้ไปถึงแน่นอน มันถึงครับ แต่สำหรับคนที่เข้าบริษัทเกรด A ได้คนที่เรียน เรียนป.ตรี แล้วคุณเข้าบริษัทเกรด A ได้ ซึ่งมันไม่เยอะนะ เพราะมันเป็นฝ่ายปฏิบัติการเอ้ฝ่ายบริหาร ฝ่ายปฏิบัติการจะเยอะจะง่ายกว่าหน่อยนึงเออแต่พูดกันง่ายๆคนที่จบป.ตรีแล้วเข้ายังวิศวะเนี่ย เวลาที่เขาเข้าไประดับ บริษัทเกรด A เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงนี้นะครับ เงินเดือนแสนเขาไม่ได้พูดถึงตรงประเด็นนี้ มันต้องมากกว่านี้ เฉลี่ย สองสามแสนอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งได้มากกว่าตรงนี้ อันนี้เราพูดถึงว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่มันทำไม่ยาก เฉลี่ยให้ได้เงินเดือนแสน ที่สำคัญที่สุด คุณต้องเป็นนักลงทุน ลงทุนอะไร ผมจะหางานนะ ผมจะลงทุนอะไร ความหมายผมคุณต้องเป็นคนที่ลงทุนให้กับตัวเอง คนที่จะได้เงินเดือนแสนในในบ้านเราเป็น เป็นจุดบอดเอามากๆ ตอนนี้ผมอายุห้าสิบห้าปี สิ่งที่ผมเห็นมาตลอดการทำงาน ผมเห็นคนถูกไล่ออก อย่าเรียกว่าไล่ออกเลยนะเขาเรียกว่าเชิญออก เชิญออกเนี่ย อืม เกินสิบคนครับ เมื่อคุณศักยภาพสูง ไม่ใช่ศักยภาพสิ ต้องเรียกว่าอะไร ได้รับการโปรโมทตำแหน่งที่มันใหญ่ขึ้นสูงขึ้นเนี่ย แล้วองค์ความรู้ถ้ามันไม่มาด้วยบริหารจัดการงานไม่เหมาะสมกับจำนวนเงินที่ได้เนี่ยแสนห้า สองแสน สองแสนห้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้ม เขาก็เชิญท่านออก อันนี้มันน่ากลัวครับ แล้วคุณจะทำไง ก็พัฒนาองค์ความรู้ พัฒนาศักยภาพตัวเอง อันเนี้ยต้องกล้าลงทุนให้กับตัวเอง อบรม ศึกษาหาความรู้ ไปอบรมจะฟรีหรือไม่ฟรีหรือเสียตรงเสียตังหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องทำ แล้วที่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ ช่วงที่สำคัญสุดๆของการอบรมแล้วเกิดประสิทธิผลสูงที่สุดเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ประมาณช่วง สามถึงห้า ปีแรก เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า first impression ความเขาเรียกอะไร ความแรกเจอเจอกันใหม่ๆประทับใจเลยทำงานช่วงแรกๆเลยโอ้โหมันดูเก่งมากเลยเว้ยสองสามปีไอ้ไอ้ไอ้น้องคนเนี้ยมันขยันมันเพียรเรียนรู้พัฒนาตัวเองสุดๆนี่มันเก่งมันโดดเด่นขึ้นมา ถ้าพี่ๆเขามองเห็นแบบเนี้ยเวลาที่ปรับตำแหน่งมันไม่มีใครหรอกมันก็ต้องเอานี่แหละเอาไอ้คนที่โดดเด่นไอ้คนที่เก่งนี่แหละขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน เพราะฉะนั้นมันก็ แหม ตำแหน่งมารอแล้วอะ เวลาใครออกตัวได้ก่อนคนนั้นได้ก่อนนะครับ ตำแหน่งผู้บังคับบัญชาไม่ได้มีเยอะมาก ความหมายมันไม่ได้มีเยอะมากทุกคนไม่ใช่ได้พร้อมกันหมด เข้าทำงานพร้อมกันแต่เวลาปรับตำแหน่งไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้ปรับตำแหน่งพร้อมกัน คนที่พัฒนาศักยภาพตัวเองพัฒนาองค์ความรู้อันนี้สำคัญมาก อย่าไปถูกจ้างออกตอนท้าย หรือทำงานไม่ได้ละละอายใจลาออกเองก็มี อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น ถ้าไม่ยอมพัฒนาศักยภาพตัวเอง และไอ้ช่วงหลังๆนี้พัฒนาไม่ค่อยได้ด้วย โตขึ้นมาเป็นผู้บริหารแล้วเวลามันรัดตัวมาก มันจะลำบากมาก พัฒนาทางด้านเทคนิคเนี่ย งานทางด้านวิศวกรรมที่ผมพูดถึงเนี่ยคือ ปวช ปวส หรือวิศวะเนี่ย กลุ่มนี้มันจะมีทางด้านเป็นเขาเรียกอะไรงานเทคนิคงาน engineering ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะเป็นบริหาร อันแรกเลยที่คุณต้องกล้าลงทุนให้กับตัวเอง ลงทุนในการพัฒนาศักยภาพตัวเองพัฒนาองค์ความรู้ อันที่สองครับ ประเทศไทยสุดยอดเลย ใครได้ภาษานี้ กลุ่มบริษัทชั้นนำเนาะ กลุ่มบริษัทที่ผมพูดเนี่ย กลุ่ม Refinery Oil and Gas ผลิตไฟฟงไฟฟ้าอะไรกลุ่มนี้ เขาเขาเน้นภาษาครับ ใครได้ภาษานี้ แหม เงินก็ไปดีนะ ไปเร็วมาก ผมคนหนึ่งที่บอดภาษาครับ ทั้งที่เรียน เรียนมา แต่เหรียญทองในเกียรตินิยมอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ เกียรติสีกูตึมเลย แต่กูไม่ได้เรื่องภาษาเนี่ย คือความหมายมัน แปลว่า แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาไปโทษระบบการศึกษาอะไรนะครับ เราทำได้อย่างเดียวคือต้อง พัฒนาศักยภาพตัวเอง อันนั้นคือความหมายของมัน ภาษาสำคัญ คุณต้องกล้าลงทุน คุณต้องกล้าลงทุนให้กับตัวคุณเอง เพื่อที่จะพัฒนาทางด้านภาษา แล้วตัวเลขของคุณจะพุ่งไปไกลมาก ถ้าวันนี้ คุณจบปวสอยู่แล้วทำงานในระดับปวส หรือคุณจบปตรีทำงานในชั้นวุฒิปตรี ผมก็แนะนำให้คุณไปอัพวุฒิการศึกษาขึ้น อัพวุฒิการศึกษาขึ้น ขึ้นไปปตรีปโท จะด็อกเตอร์ไหมก็แล้วแต่คุณแหละ เพราะอะไร ในแง่ขององค์กรในแง่ของฝั่งบริหารเนี่ย เขาต้องการวุฒิการศึกษา ถามว่ามันมันมันได้องค์ความรู้จริงไหม จริงครับ เมื่อคุณได้เรียนคุณได้เปิดความคิดเปิดมุมมองใหม่ๆเนี่ย การบริหารจัดการองค์กรต่างๆ มันมีผลทันที คนที่ได้รายรับที่เยอะเงินเดือนแสนเนี่ย มัน มันมีน้อยครับ ที่จะไม่มีทีมงาน ไม่มีลูกน้องอ่ะพูดง่ายๆมันมีน้อยมาก ถ้าจะไม่มี มันมีน้อยมากๆ เพราะฉะนั้น การที่เรามีมุมมองที่กว้าง ซึ่งได้มาจากการศึกษาเนี่ยมันก็สำคัญ เวลาที่เขามองแล้วมันมองออกยากนะ นายมองหรือเจ้าของบริษัทมองเนี่ยมันมองยาก แต่วุฒิการศึกษามันก็จะให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องกล้าลงทุนให้กับตัวเองว่าไปเรียนไปศึกษาต่อ มันจะทำให้คุณ โตได้ง่ายขึ้น หลายบริษัทหลายองค์กรเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยครับเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าอย่างเช่น คุณ จะขึ้นตำแหน่งเนี้ย คุณต้องมีวุฒิอะไร วุฒิ ปริญญาตรีบวกกับโทอิกอ่ะอย่างเช่นห้าร้อยห้าสิบนะแต้มขึ้นอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็จะเหลือเขาเรียกอะไรคุณสมบัติประจำตัวคุณ คะแนนหน้าที่การงานอะไรต่างๆที่มีการประเมินแต่พื้นฐานพวกนั้นมันต้องมีก่อนนะ วุฒิการศึกษาหรือภาษาที่มันจะต้องมีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องกล้าลงทุนต้องกล้าเปิดให้กับตัวเอง แบ่งเงินที่หามาได้สมมติคุณหามาได้สักเดือนละห้าหมื่นเอาแบ่งมาหน่อยนะเดือนละประมาณสักสี่ห้าพันหรือสามสี่พันอะไรก็ว่าไป พัฒนาในกลุ่มนี้แล้วคุณจะก้าวได้เร็วขึ้น อันนี้สำคัญมากๆคนไม่ค่อยพูดถึงครับวันนี้ที่ผมอยากจะเน้นก็คือผมอยากจะเน้นเน้นเน้น timing คือ คนที่จบการศึกษามาเนี่ยถ้าคุณไปอยู่ในบริษัทกลุ่มเกรด A ไม่ได้ทันระยะกำหนดเวลา พูดง่ายๆจบออกมายังเล่นอยู่เออเลยเหยกินเหล้าเมาเบียร์อะไรก็ว่าไป ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง สามสิบปีคิดได้เว้ยเฮ้ยขยันเรียนเก่งเลยคันนี้เรียนรู้มาพัฒนาตัวเองไม่ทันแล้วครับ timing หลุด เคยเจอไหมครับตามบริษัทต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า รับคนที่จบเครื่องมือวัดมีคุณสมบัติแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อายุ ไม่เกิน จบปวสอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี ปัจจุบันอาจจะเริ่มขยายบ้างนะบางบริษัทเป็นยี่สิบเจ็ดปี หรือถ้าเป็นวิศวกรก็ อาจจะอายุ ยี่สิบห้าถึง สามสิบอะไรประมาณนี้เขาจะมีกำหนดระยะเวลาของเขาอยู่เขาเรียกว่า timing มาผูกครับ timing มาผูก ว่า อย่าให้แก่เกินไปแต่พูดง่ายๆอย่าให้แก่เกินไปเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปพัฒนาตอนหลังเนี่ยมันหลุด timing มันไปไม่ได้นะ แต่ในเรื่องส่วนตัวผมแล้วนะผมมองว่าเฮ้ยถ้าคุณจะได้เงินเดือนแสนนะคุณจะเฉลี่ยเงินเดือนแสนมันต้องทำให้เร็วที่สุด แตะให้เร็วที่สุด ยิ่งรุ่น น้องๆลูกๆหลานๆที่กำลังจะเข้ามาสู่ระบบตอนนี้ เป็นสิ่งที่โชคดีมากครับ พวกเราจะได้สตาร์ทในอัตราเงินเดือนที่ประมาณช่วงประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ไปจนถึง สามหมื่น หรือ สามหมื่น หน่อยๆอะไรประมาณเนี้ยอันนี้สำหรับปวสนะสำหรับป.ตรีก็ สามหมื่น ไปถึง สี่หมื่น เนี่ยในการจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นแสนนะแป๊บเดียวเลยถึงละ เป็นเงินเดือนแสน ตอน หกสิบปี อายุมันใกล้ปลดเกษียณเนี่ยตอนนั้นก็ประมาณนั้นละทะลุอาจจะ สองแสน สองแสน กว่าบาท เฉพาะในบริษัทกลุ่มที่ผมพูดถึงนะครับ บริษัทกลุ่มที่ผมพูดถึง เราต้องเดินไปให้ได้เราต้องเดินไปให้ได้ แต่เราต้องเข้าให้ได้ก่อนที่จะหลุด timing นี้ ก่อนที่จะหลุด timing นี้ เพราะฉะนั้นพัฒนาศักยภาพช่วงแรกๆเนี่ย ในบ้านเราที่เห็นนะจุดบอดจุดบอดเยอะเลย หลายคน เรียนเขาเรียกอะไรเรียนวิศวะ ไม่ว่าจะสถาบันไหนโอ้เคร่งเครียดมามาก เครียดได้ทำงานโอ้เงินเยอะ สามหมื่นแปด รายรับต่อเดือน สี่หมื่นห้า ไม่เอาละ กูปล่อย กูขอดื่ม ขอรีแลกซ์ ขอเที่ยว เอาซะเพลิน เขาเรียกเอาซะเพลิน เพลินจนมัน มัน มันช้า เอ้า เวลาปรับตำแหน่งตำแหน่ง ตายแล้วลืมพัฒนาศักยภาพตัวเอง ตัวเองโตช้ากว่า ไปได้ช้ากว่า ไอ้คนที่ไปได้เร็วเนี่ย รายรับเยอะมากนะครับ รายรับเยอะมาก คนที่กลุ่มที่ผมพูดถึงเนี่ย กลุ่มบริษัทเกรด A พวกสำรวจปิโตรเลียม oil and gas ขุดเจาะน้ำมันอะไรทั้งหลายนะ ไอ้พวกโรงไฟฟ้าอะไรทั้งหลายเนี่ย กลุ่มนี้รายรับมันเป็น exponential เข้าใจว่า exponential นะครับ คือช่วงแรกๆมันกับโรงงานทั่วๆไปมันไม่ค่อยแตกต่างกันหรอก แต่มันจะทวีคูณขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี อยากให้น้องๆ ลูกๆหลานๆทุกคนมองว่าเวลาที่อาจารย์กำลังพูดถึงอยู่เนี่ย ความหมายมันก็คือว่ารายรับของคนกลุ่มนี้ มันพุ่งทวีคูณ เป็นลักษณะยกกำลังเมื่อเวลาผ่านตามความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นภาพรวมที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าคุณต้องพัฒนาศักยภาพตัวเอง ในเมืองไทยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเน้นไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับ มีไม่ค่อยเยอะ หลังๆมาเนี้ยพอที่เขาเรียกอะไร อี อี ซี เปิดเนี่ยมันจะเห็นมีมีภาพภาพอันหนึ่งนะในในในบ้านเราที่ว่า เขามีงบประมาณในเรื่องของการพัฒนาอบรมต่างๆเนี่ยตั้งงบไว้สูงมาก เป็นหลักหมื่นหลักหมื่นล้าน แต่ในสมัยอดีตในสมัย Eastern Seaboard สมัยช่วงช่วงแรกๆครับ มันมันไม่ได้เยอะอย่างนั้นอ่ะ มันมันน้อยกว่านั้นพูดง่ายๆเออมันมันมันน้อยแค่หลักร้อยล้าน ไม่ค่อยพัฒนาให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ แต่จากนี้ไปเนี่ยความรู้ความสามารถศักยภาพของมนุษย์เนี่ยมันมันจะสำคัญมันจะมีมูลค่าสูงมาก สิ่งที่เราพวกเราจะต้องทำก็คือว่าพัฒนาศักยภาพตัวเองให้สูงขึ้น ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับ ถ้าน้องๆลูกๆหลานๆเนี่ยเก่งหาเงินได้เยอะ คุณเจริญประเทศเราก็จะเจริญไปด้วย ไอ ที ซี เป็นแหล่งให้คนหางาน แล้วก็งานหาคน เราจะจอยให้กับคุณ เราจะเป็นฮับให้กับคุณ ไม่ว่าจะบริษัทหรือคนหางาน Industrial Training Consultant ยินดีต้อนรับทุกคนที่จะเดินเข้ามามาสู่เส้นทางของเรามาจอยกัน แล้วก็ช่วยพัฒนาประเทศด้วยกัน หรือคุณมีมุมมองมีอะไรที่ไหนแล้วแต่แหละ ที่มันสะดวก ที่ไม่ใช่ ไอ ที ซี ก็ไม่ว่ากัน ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาตัวเอง แล้วก็เพื่อตัวเองเพื่อประเทศชาติ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเจริญถูกครรลองคองธรรม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ ไม่ว่าคุณจะจบปวส ป.ตรี เงินเดือนแสนรออยู่ โดยเร็วที่สุด โดยเร็วที่สุด เพื่อที่ปลายทางรายรับส่วนรวมของคุณแล้วจะมีจำนวนที่มากขึ้นมากขึ้น โชคดีครับ